อากาศยามเช้าช่างสดใสไม่มีมืดมน จะเปรียบกับคนบนถนนก็ดิ้นรนไป เมื่อเดินเข้ามาพร้อมเข้ามาพาชีวิตใหม่ สว่างสดใสมีน้ำใจไม่สิ้นหนทาง ด้วยเหตุนี้ อันความดีคนดีนั้นทำง่าย ไม่ต้องอะไรยังไงทำไมให้ใจร้อนรน ดุจเมฆขาวสว่างคราวไม่มองมน ผลิตผลเพื่อสร้างคนให้เป็นคนดี เกตุมมดีศรีวราราม นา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 
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็นักเรียนทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับครูจักรินทร์ Chak Sincharoen ในวิชาศิลปะ ป.6 สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 แล้วนะครับ ในส่วนของสัปดาห์ที่ 10 มีเนื้อหาสาระความรู้เป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ วันนี้เราจะมาพูด3หัวข้อ อันที่ 1 ก็คือความรู้เกี่ยวกับทำนอง อันที่ 2 คือความรู้เกี่ยวกับพื้นผิวของดนตรี อันที่ 3 คือความรู้เกี่ยวกับเสียงประสาน มาดูทีละอันเลยนะครับ ทำนองเนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงเสียงสูง เสียงต่ำ ที่เรียงสลับกันไป ทำนองเพลงไทยเกิดจากการนำเสียงต่างๆที่เกิดจากการบรรเลงเครื่องดนตรีไทย มาเรียบเรียงเข้าด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วย ส่วนที่สำคัญ2ส่วนได้แก่ อันที่1คือทำนองหลักหรือลูกฆ้อง หมายถึงทำนองที่เป็นเนื้อแท้จริงๆของเพลงไทย ที่เรียกว่าลูกฆ้อง เพราะยึดลีลาของทำนองคล้องวงใหญ่เป็นหลัก อันที่2คือทำนองตกแต่งหรือแปลทำนอง หมายถึงทำนองที่เกิดจากการประดิษฐ์ทำนองอื่นๆ จากเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ หรือแม้แต่การขับร้อง เพื่อให้เกิดความไพเราะมากขึ้น ต่อไปเป็นความรู้เกี่ยวกับพื้นผิวของดนตรี เขาบอกว่า พื้นผิวของดนตรีเนี่ยหมายถึงเสียงที่เกิดจากแนวทำนองหลายๆแนวมาผสมกัน มีทั้งทำนองในแนวตั้งและแนวนอน ซึ่งแบ่งออกเป็น2แบบใหญ่ๆ อันที่1คือพื้นผิวแบบทำนองเดียว เป็นลักษณะของดนตรีที่มีทำนองเดียวไม่มีเสียงประสาน เช่นการขับร้องเพลงไทย การเดี่ยวปี่ การเดี่ยวซอเป็นต้น 2. พื้นผิวแบบ ฮีเตโรโฟนี เป็นลักษณะของดนตรีที่มีหลายทำนอง เป็นการประสานเสียงในแนวนอนมีผู้บรรเลงตั้งแต่2คนขึ้นไป และผู้บรรเลงแต่ละคนแต่ละเครื่องดนตรีสามารถตกแต่งทำนองหรือประดิษฐ์ท่าต่างๆได้โดยยึดแนวทำนองหลักเดียวกัน ถัดมาจะเป็นความรู้เกี่ยวกับเสียงประสาน เขาบอกว่าเสียงประสานหมายถึงระดับเสียงตั้งแต่2เสียงขึ้นไปที่ร้อง หรือเล่นในขณะเดียวกัน ลักษณะของการประสานเสียงมีอยู่ด้วยกันหลายลักษณะในดนตรีไทยเนี่ยมีลักษณะการประสานเสียงในแนวนอนที่เรียกว่าฮีเตโรโฟนี ซึ่งเกิดจากการแปรทางจากทำนองหลัก ลักษณะวิธีการประสานเสียงของดนตรีไทยมีดังนี้ มีทั้งหมด3แบบนะอันที่1เป็นการประสานเสียงระหว่างเครื่องดนตรีต่างชนิดกัน อันที่2เป็นการประสานเสียงในเครื่องดนตรีชนิดเดียวกัน อันที่3เป็นการประสานเสียง โดยการทำ อะไรครับ สีชมพูนี้ทำ ทางของดนตรี สำหรับความรู้ในสัปดาห์นี้ มีเพียงเท่านี้ไม่มีการบ้าน ดูแลสุขภาพด้วยครับสำหรับป.6 ก็จะต้องเตรียมตัวสอบ โอเน็ตกันนะเพื่อเก็บคะแนน อาทิตย์นี้ไม่มีการบ้านเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I keep a photograph in which we were in love, caught in your.